บัลลังก์ แตงอ่อน บอสใหญ่แห่งตลาดนัดเรือบิน ถือฤกษ์แรม 4 ค่ำเดือน 9 จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระ เปิดตลาดน้ำเรือบินแห่งใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล ที่ตลาดนัดเรือบินปากซอยบางปลา 43 ถนนเทพารักษ์ กม. 17 ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี สมุทรปราการ นายบัลลังก์ แตงอ่อน บอสใหญ่แห่งตลาดนัดเรือบิน ถือฤกษ์ดี วันเสาร์ที่ 8 สิงหาคม แรม 4 ค่ำเดือน 9 จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเนื่องในโอกาสเปิดตลาดน้ำแห่งใหม่ ภายใต้ชื่อตลาดน้ำเรือบิน โดยได้นิมนต์พระภิกษุสงฆ์จากวัดบางโฉลงนอกจำนวน 9 รูป มาเจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายภัตตาหารเพล จัดจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์ให้ศีลประพรมน้ำพระพุทธมนต์เจิมป้ายประชาสัมพันธ์ตลาดน้ำเรือบินเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีพลเอกบุญเกิดวาดวารี ประธานชมรมชาวสมุทรปราการเป็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย พร้อมด้วยนายธวัชชัยนามสมุทรนายอำเภอบางพลี ดร.พัฒนพงษ์จงรักดี นายกเทศมนตรีตำบลบางพลี นายจำเริญหลำวรรณะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางโฉลง ดร.กิติยงสงวนชัย ประธานกกตร.สภ.บางพลี พันตำรวจเอกพันลบอาแหลมล่า รองผบก.พ.จังหวัดสมุทรปราการ พันตำรวจเอกพีรศักดิ์รอดบน ผกก.สภ.บางพลี ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติคณะกรรมการกตตร.สภ.เมืองสมุทรปราการ สภ.บางพลี กลุ่มผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทห้างร้านกลุ่มผู้นำชุมชนและพ่อค้าประชาชนเดินทางมาร่วมพิธีทำบุญและร่วมแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสเปิดตลาดน้ำแห่งใหม่ภายใต้ชื่อตลาดน้ำเรือบินกันอย่างคึกคักต่อมานายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับนายบัลลังก์ แตงอ่อนบอสใหญ่แห่งตลาดนัดเรือบินเนื่องในโอกาสเปิดตลาดน้ำแห่งใหม่พร้อมเดินเที่ยวชมและพบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆภายในตลาดน้ำเรือบินโดยแบ่งเป็นโซนอาหารคาวหวานผักสดผลไม้เครื่องดื่มสินค้าพื้นบ้านสินค้าโอท็อปงานหัตถกรรมงานฝีมือแฮนด์เมดโซนสินค้าทั่วไปของฝากของสะสมและของที่ระลึกโดยยึดมาตรการ Social Distancing มาใช้อย่างเข้มงวดพร้อมนำระบบไทยชนะเช็คอินเช็คเอาท์ก่อนเข้าและออกตลาดน้ำโดยมีเจ้าหน้าที่ของทางตลาดน้ำคอยอำนวยความสะดวกประจำจุดเข้าออกตลาดน้ำเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวว่ามาเที่ยวตลาดน้ำเรือบินแห่งใหม่แล้วจะเที่ยวได้สุขใจปลอดภัยปลอดเชื้อโควิด -19 สำหรับตลาดน้ำเรือบินตั้งอยู่ในพื้นที่กว่า 14 ไร่บริเวณท่าน้ำริมคลองสำโรงฝั่งตรงข้ามกับวัดบางโฉลงนอกเปิดให้บริการทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาซึ่งตลาดน้ำแห่งนี้เป็นตลาดน้ำที่เชื่อมกับชุมชนเป็นแหล่งส่งเสริมด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวโดยตลาดน้ำแห่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำธุรกิจของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจจะค้าขายสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Get Builder หรือตลาดนัดเรือบินได้
นะตลาดน้ำของเราเนี่ยอยู่บริเวณท่าน้ำตรงข้ามกับวัดบางโฉลงนอกนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่พื้นที่ทั้งหมดตลาดเรือบินเนี่ยจะมีประมาณ 150 ไร่ แต่เฉพาะตลาดน้ำของเราที่เราเตรียมไว้ตรงนี้ประมาณ 14 ไร่ ไม่รวมที่จอดรถนะครับ ก็กว้างขวางพอสมควรสำหรับวันนี้เนี่ย <coughs> ก็เป็นเหมือน soft opening ยังไม่ใช่ grand นะฮะเพราะว่าเรายังมีความกังวลในเรื่องของ โควิด สถานการณ์โรคระบาดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็เลย ยังไม่อยากจะไป เปิดตัวยิ่งใหญ่อะไรตอนนี้นะครับ ก็ไม่ใช่หมายว่าเราจะไม่เปิดนะ เราจะเปิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะต้องดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมจริง ๆนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสที่จะเปิดมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนก็จะเรียนกับทางสื่อสารมวลชนอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสื่อเชิญชวนนะครับ เราคิดว่าที่เราเปิดตลาดน้ำ แล้วเราเชื่อมโยงกับชุมชน ตรงนี้จะเป็นแหล่งที่จะทำให้ ส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ซึ่งสถานการณ์ตอนนี้นะฮะก็ค่อนข้างจะซบเซาเนื่องจากสถานการณ์โควิด นะครับ ช่วงนี้ที่เราฟื้นมาเนี่ยเราก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วก็เป็น เจ้าของพื้นที่ย่านนี้ ก็เลยคิดเลยว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นทำธุรกิจของ ผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด นะครับ แล้วผู้ที่สนใจที่จะมาค้าขายนะสามารถติดต่อได้ที่บริษัท Get Builder หรือว่าตลาดนัดเรือบินได้นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน